สวัสดีค่ะ GirlOne พอดคาสต์ ช่วงนี้ได้รับข่าวสารโควิด -19 มากมาย ทั้งในกรุ๊ปไลน์เฟซบุ๊กหลายคนเป็นนักข่าว ทั้งในและต่างประเทศ แต่ละประเทศมีจำนวนเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นในแต่ละวันเป็นอย่างไร มีผู้เสียชีวิตอย่างไร มีการวิจัยและทดลองการค้นพบวัคซีน รวมทั้งความก้าวหน้าของแต่ละประเทศบ้างก็เริ่มใช้ทดลอง แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จกับมนุษย์ และอื่นๆอีกมากมาย จนรู้สึกว่าตอนนี้ข้อมูลมันล้นเกิน วันนี้ก็เลยอยากนำบทความที่น่าจะใกล้ตัวเราจากเครือข่ายคนไทยไร้พุง ฉบับวันที่ 23 เมษายน 2563 โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ สมเกียรติ แสงวัฒนาโรจน์มาแบ่งปันกันใน episode 2 ชื่อความอ้วนกับโควิด -19 เราก็คงได้ทราบข่าวกันมาบ้างว่าการระบาดของโควิด -19 เริ่มต้นจากประเทศจีน ช่วงเดือนมกราคม 2563 นี้เอง ได้ส่งผลให้นักวิทยาศาสตร์ นักวิชาการทั้งหลาย พยายามหาปัจจัยเสี่ยงที่มันเอื้อต่อการเป็นและเพิ่มความรุนแรงของโรคโควิด -19 เช่น ปอดอักเสบรุนแรงจนกระทั่งเสียชีวิต ปัจจัยอื่นๆที่มีรายงานก็มีอายุ เพศ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน โรคปอดเรื้อรัง มะเร็ง แต่ไม่มีเรื่องความอ้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญ จนกระทั่งมีการระบาดมาถึงประเทศอิตาลี ทำให้มีการป่วยและเสียชีวิตจำนวนมาก ว่าผู้ป่วยโควิด -19 ชาวอิตาลี ส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย อายุ 60-70 ปี ก็น่าจะเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุ ปัจจัยเสี่ยงที่พบมากที่สุดก็คือความอ้วน ทีนี้เรามาดูประเทศอเมริกากันบ้าง การรายงานต่อมาจาก 14 รัฐ ในประเทศสหรัฐอเมริกา ระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 มีนาคม 2563 ผู้ป่วยโควิด -19 ที่นอนโรงพยาบาล 1,482 คน พบมีปัจจัยหรือโรคประจำตัวที่สำคัญคือ ความดันโลหิตสูง 49.7% และอ้วน ดัชนีมวลกายมากกว่า 30 กิโลกรัมต่อตารางเมตร 48.3% โรคปอดเรื้อรัง 34.6% โรคเบาหวาน 28.3% โรคหัวใจและหลอดเลือด 27.8% จากรายงานดังกล่าวจะเห็นว่าความอ้วนขึ้นมาเป็นอันดับ 2 คือ 48.3% เป็นเรื่องที่น่าต้องให้ความสนใจและระมัดระวังกันแล้ว ฝากแฟนๆนะคะที่ติดตาม ระมัดระวังเรื่องนี้ไว้ด้วย ดังนั้นฝรั่งที่อ้วนดัชนีมวลกายเกิน 30 กิโลกรัมต่อตารางเมตร ก็มีโอกาสเป็นโรคโควิด -19 ซึ่งอาจจะเพิ่มความรุนแรงของโรคมากกว่าคนผอมกว่า เรากลับมาดูประเทศจีน การศึกษาจากประเทศจีนในผู้ป่วยโควิด -19 ที่นอนอยู่ในโรงพยาบาล 214 คน อายุ 18-75 ปี และตรวจพบไขมันพอกตับ 66 ราย เมื่อวิเคราะห์กับความอ้วน โดยใช้ดัชนีมวลกายเกิน 25 กิโลกรัมต่อตารางเมตรเป็นเกณฑ์ จะเห็นว่าความอ้วนดังกล่าวสัมพันธ์กับความรุนแรงของโรคถึง 6.3 เท่า เมื่อเทียบกับผู้ป่วยที่มีดัชนีมวลกายน้อยกว่า เราจะเห็นว่าจากการศึกษาดังกล่าวในนานาประเทศที่กล่าวมาเนี้ย มันจะเป็นบทเรียนให้คนไทยโดยเฉพาะวัยทำงานตระหนักถึงความสำคัญของความอ้วน ก็คือน้ำหนักเกิน หรือมีดัชนีมวลกายเกิน 25 กิโลกรัมต่อตารางเมตร กับการติดเชื้อและเพิ่มความรุนแรงของโรคโควิด -19 โดยเฉพาะคนที่มีไขมันพอกตับ ซึ่งมักจะไปด้วยกันกับการมีอ้วนลงพุง นอกจากจะเพิ่มไขมันพอกที่ตับแล้ว ยังมีโอกาสเป็นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคมะเร็ง ทำให้ภูมิคุ้มกันโรคต้านทานโรคต่ำลง และเพิ่มการอักเสบในอวัยวะต่างๆของร่างกายอีกด้วย เอาละค่ะ พอพูดถึงความอ้วน เรามาดูสาเหตุกันว่าทำไมเราถึงอ้วนกันได้ คนเรารับประทานอาหารเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นแป้ง พวกข้าว พวกขนมต่างๆ หรือโปรตีน พวกเนื้อสัตว์ หากพลังงานที่รับเกินความต้องการ ร่างกายก็จะสะสมอาหารส่วนเกินในรูปของไขมัน สะสมมากขึ้นมากขึ้น จนกลายเป็นโรคอ้วน ดังนั้นคนอ้วนเกิดจากรับประทานอาหารที่มีพลังงานมากกว่าพลังงานที่เราใช้ไป สาเหตุจริงๆยังไม่ทราบแน่ชัด โรคอ้วนมักจะมีสาเหตุต่างๆ ดังนี้ 1. การรับประทานอาหาร หากรับประทานอาหารที่ให้พลังงานสูงเป็นประจำ จะให้น้ำหนักเกิน โดยเฉพาะอาหารที่มีไขมัน และก็แป้งสูงๆ ซึ่งมักจะพบในอาหารจานด่วน 2. ประเภทของอาหาร โดยเฉพาะผู้ที่ชอบรับประทานอาหารที่มีน้ำตาล ไม่ว่าจะเป็นกลูโคส ซูการ์ ฟรุตโตส น้ำหวาน เครื่องดื่ม ไวน์ เบียร์ อาหารเหล่านี้มันจะดูดซึมอย่างรวดเร็ว และทำให้ร่างกายหลั่งอินซูลินเป็นปริมาณมาก ข้อ 3 ภาวะที่ร่างกายเผาผลาญพลังงานน้อย ผู้ชายมักจะมีกล้ามเนื้อมากกว่าผู้หญิง กล้ามเนื้อจะเผาพลังงานได้มาก ดังนั้นจึงเป็นสาเหตุให้ผู้หญิงอ้วนง่ายกว่าผู้ชาย และลดน้ำหนักได้ยากกว่า 4. โรคต่อมไร้ท่อ พวกต่อมไทรอยด์ พวกโรคคุชชิ่ง ก็มีส่วนทำให้เราสามารถอ้วนได้ 5. จากยาบางอย่างที่เรา กินเข้าไป อาจจะเพิ่มความอยากอาหาร เช่น ยาคุมกำเนิด ยาแก้โรคซึมเศร้า ยาลดความดัน ยารักษาเบาหวาน ยาคุมกำเนิด ยาสเตียรอยด์ กินยามากนัก ก็ไม่ค่อยดีกับร่างกาย แล้วก็ส่งผลกับความอ้วนด้วย 6. กรรมพันธุ์ จะพบว่าบางครอบครัวจะอ้วนทั้งครอบครัวเลย อ้วนทั้งหมดเลย อันนี้ก็เกิดจากกรรมพันธุ์หรือพันธุกรรม 7. วัฒนธรรมการดำรงชีวิตและอาหาร ซึ่งจะเห็นว่าบางประเทศบางชาติจะมีน้ำหนักเกินเนื่องจากอาหารของชาตินั้น เช่นอาหารที่มันมัน 8. ความผิดปกติทางจิตใจ เช่น ความเศร้า ความเครียด ก็เลยทำให้เราทานอาหารเก่งขึ้น มากขึ้น ก็มีสาเหตุของความอ้วนได้เช่นกัน 9. การดำเนินชีวิตอย่างสบายๆ มีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมาย ขาดการออกกำลังกาย เหล่านี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงให้เกิดโรคอ้วนได้เช่นกัน นอกจากนี้แล้วก็มีการดื่มสุรา การสูบบุหรี่ รู้อย่างนี้แล้ว เราก็ควรหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพกันเถอะ มีคนกล่าวว่าถ้าทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งนานถึง 21 วัน มันจะกลายเป็นนิสัย เราไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ลองทำไว้หากเป็นนิสัยได้ก็ดี เรามาออกกำลังกาย และหันมาดูแลอาหาร กินอาหารที่ดีกับสุขภาพกันเถอะ แล้วพบกันใน episode หน้าค่ะ